ผิวทั้งหมด 7 ตัว เอา 7 กระปุกตัวนี้มารวมกันอยู่ในแผงนี้เรียบร้อยแล้ว คอลลาเจน เป็นคอลลาเจนรักษาฝ้ากันแดด ใน 1 กล่องเนี่ยเราจะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน สูตร Day จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสูตรนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าวีความาจากตัวทับทิมฝรั่งเศสนะเขาสามารถต่อต้าน UVA UVB UVC ทานต่อเนื่อง 45 วันนะ สามารถลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำได้จริง นี่คือมีงานวิจัยรองรับเลยตัวที่ 2 ก็คือตัว pine bark เปลือกสนฝรั่งเศสนั่นเอง ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระและจุดด่างดำอีกสารสกัดต่อมาก็คือตัววิตซีช่วยลดริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ป้องกันผิวถูกทำลายจากแสงแดดนะสำหรับตัวนี้นะ ขอบอกว่าสูตรนี้คนที่เป็นฝ้าแดดเนี่ยหายเร็วมาก อยากให้ทานต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 45 วันนะคะ L-กลูตาไทโอน ตัวนี้มันจะไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตกลูตาไทโอนแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเราจะขาวสว่างใส Alpha lipoic acid นะคะ ช่วยให้ร่างกายสร้างกลูตาไทโอน ผิวขาว ลดริ้วรอย ลดฝ้ากระจุดด่างดำเห็นไหม L-cysteine เห็นไหมจะเสริมสร้างความแข็งแรงของผิวเล็บและผมนะ grape seed นะคะ grape seed หรือเมล็ดองุ่นนะต้านอนุมูลอิสระสูงนะทำให้ร่างกายอ่อนเยาว์มีอนุภาคเหนือวิตามินซีและวิตามินอ e หลายเท่านะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวดีและสุขภาพดี และทั้งหมดนี้ 7 ตัวนะคะ เป็นอาหารผิวทั้งหมด 7 ตัว เอา 7 กระปุกตัวนี้มารวมกันอยู่ในแผงนี้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ จะมีทั้งหมด 6 สารสกัดอยู่ในแคปซูลสีชมพูเรียบร้อยแล้ว ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวแรกคือคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนโมเลกุลที่เล็กที่สุด ดูดซึมไวที่สุด และเห็นผลเร็วที่สุดนะ HACP High Advanced Collagen เขาจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่ได้รับงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ มีทั้งไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์นะ เรายังมีตัวอาหารผิวอีกตัวหนึ่งก็คือวิตามิน E วิตามิน E ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยดักจับอนุมูลอิสระ เพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอยได้ด้วย ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ผิวนุ่มลื่นทั้งตัวเลยก็คือตัว Light Ceramide เพราะตัวนี้เขาเป็นเกราะป้องกันผิวกักเก็บความชุ่มชื้นใต้ผิวได้ดีมากๆเลย ตัว niacinamide นะคะ ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลน้ำใต้ผิวลดการทำงานของต่อมไขมัน ใครทาตัวนี้ก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเราเนี่ยดูเหมือนจะมันน้อยลงตัว Acerola Cherry Acerola Cherry เนี่ยวิตามินซีสูงมากนะ สูงกว่าวิตามินซีทั่วไปเนี่ยประมาณ 250 เท่าเลย ตัวนี้จะช่วยเพิ่มในเรื่องของภูมิคุ้มกันและช่วยดูแลผิวพรรณให้สดใสด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดเลย ทั้งหมด 6 สารสกัดอยู่ในแคปซูลสีชมพูเรียบร้อยแล้ว